ค่ะ เช้าของวันเสาร์นะคะ
สวัสดีค่ะ เช้าของเรา
ค่ะ เช้าของวันเสาร์นะคะ
เช้า
ก็จะต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ประสบภัยนะคะที่หนี
ดูต้นไม้
เอาตัวรอดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
ไหนนะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่
โอเค
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็สูญเสียนะคะ ทางนี้ก็เมื่อวานค่ะ ก็มีหลานนะคะที่ทำงานที่กรุงเทพนะคะ ก็จะติดอยู่ในภาวะที่บริเวณแบบ อยู่ในแผ่นดินไหวณจุดนั้นเลยนะคะ 3 คน ทางนี้ก็ ส่งใจไปช่วยภาวนาแบบ คือวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวเองนี่ก็คือแพนิคไปเมื่อคืน เป็นการที่ว่าเป็นกังวลกลัวว่าจะมีแบบเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นซ้ำมาอีกหรือเปล่า แล้วก็จะมีข่าวเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ที่บอกว่าจังหวัดภูเก็ตอาจจะ มีซึนามิเข้าอีก ส่วนพี่สาว ก็ ประมาณว่าเครียดนะคะ <laughs> ก็โทรมาตอนดึกว่า ให้ระวังสึนามิของจังหวัดภูเก็ตด้วย จริงๆแล้วจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะ เขา จะมีหน่วยเตือนสึนามิค่ะ บริเวณแถบนั้นก็จะมีการแบบเข้ามาจะมีหน่วยงานแล้วก็ยังมีสัญญาณแจ้งเตือน ซึ่งพื้นที่ที่หญิงอยู่และครอบครัวอยู่เนี่ยนะคะ มันจะเป็นพื้นที่อำเภอถลางค่ะ ซึ่งไม่ได้อยู่บริเวณที่ว่า เอาจริงๆก็คือพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เสี่ยงต่อ สึนามิ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นกังวลของครอบครัวนะคะ หลังจากที่ว่าหลานที่อยู่ กรุงเทพอะค่ะ ได้ประสบภัยแผ่นดินไหวไปเมื่อวาน ทุกคนในครอบครัวก็ตื่นตระหนกกับการ
เป็นอะไร
ฮะ
แผ่นดินไหวเหรอ
ใช่ครับ ตื่นตระหนกกับการที่
นี่ครับ
ได้ยินข่าวว่าเดี๋ยว สึนามิจะเข้าจังหวัดภูเก็ตต่อ ก็เลยอธิบายไปให้เข้าใจว่า
สวัสดีค่ะ
ฝั่งที่หญิงที่ครอบครัวหญิงอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ใกล้กับชายทะเลมาก ไม่ได้อยู่ใกล้ชายทะเลเลยค่ะ แต่ถ้าว่าวันไหนที่แบบอาจจะขับรถไปเที่ยวหรือว่าออกไปทำงานอะไรแบบนี้ อันนี้เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ สำหรับที่นี่ แต่เหมือนเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ก็คือ หลังจากพักเที่ยงใช่ไหมคะหญิงอ่ะ อันนี้ขอเท้าความก่อน ก่อนที่จะ ชวนกันปลูกต้นไม้นะคะ วันนี้จะเป็นวันพิเศษหน่อยที่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เข้ามาทักทายว่าใครได้อยู่ในเหตุการณ์บ้างอะไรแบบนี้ ตัวหญิงเองนี่ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ 100% แต่ว่าก็คือวิดีโอคอลกับหลานเพื่อตั้งสติแล้วก็เอาตัวรอดณตอนนั้น ขณะที่ว่าเด็ก หลานของหญิงนะคะ เด็กอายุ 20 กว่านะคะ อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ อยู่คอนโดค่ะ อยู่คอนโดแถวลาดพร้าว 50 ชั้นนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะอยู่ชั้นที่ 28 ก็คือได้รับแรงสั่นสะเทือน ตัวหญิงเองที่ได้รู้ว่าแผ่นดินไหว อย่างรวดเร็วก็คือ พี่ๆน้องๆที่ทำงานนะคะ เขาก็จะเปิดดูไลฟ์สด รายการโหนกระแสกันนะคะ แล้วอยู่ๆก็คือมันเป็นการไลฟ์สด มันเป็นการถ่ายทอดสดของ วิดีโอ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ รายการนั้นโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยอะค่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็จะแบบ เขาบอกเลยว่าตอนนี้คือกรุงเทพแผ่นดินไหวอาคารตึกมาลีนนท์อะไรแบบเนี้ยแผ่นดินไหวหญิงก็จับโทรศัพท์นะคะแล้วก็โทรหาหลาน คือมีหลานอยู่3คนทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะก็ทยอยโทรหาแต่ละคนเลยค่ะ ก็ด้วยความที่ว่าตกใจมากแล้วก็เป็นกังวลมาก นี่ก็คิดได้ว่าพี่คนที่โตที่สุดอะค่ะเขาอยู่ทำงานอยู่เมกะบางนา อันนี้เขาก็คือแบบมีเพื่อนแล้วก็มีแบบ ก็คือมีเพื่อนที่ ประสบภัยอะค่ะด้วยกันแล้วก็วิ่งลงมาตรงนั้นก็คือเขาทำงานแค่ชั้น2เขาก็ลงกลับมาด้วยความรวดเร็วแต่ส่วนที่ว่าหลานที่อยู่2คนที่อยู่แถวลาดพร้าวอยู่ ชั้นที่ 28ที่ตึกนั้นก็คือ50ชั้นนั่นน่ะค่ะตอนนั้นก็คือแบบวิดีโอคอลกันแล้วก็ตั้งสติแล้วบอกว่าให้อยู่ในที่ ใต้โต๊ะกันก่อนให้รื้อโต๊ะอะค่ะ นั่นคือประสบการณ์ที่เอาจริงๆ พวกเราเนี่ยขนาดอายุ40กว่าเหมือนหญิงแบบเนี้ยก็คือไม่มีใครสอนให้เขาเรียกว่าเอาตัวรอดนะคะการเอาตัวรอดแบบถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงนี่คือแบบไม่ <chuckles> แทบไม่ได้แบบ คิดว่าขนาดตัวเองก็คือแค่ได้ดูทีวีมาดูหนังอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นเวลาแบบ
ไอ้ที่นอนบนบ้านไม่มี
อะไรนะคะ
หมายยก <laughs> ที่นอนบนบ้านไม่มี
อ๋อ แบบหนังฝรั่ง หนังฝรั่งอะค่ะก็แค่ดูว่าหนังฝรั่งที่เขาสอนบอกว่าถ้าเจอแบบพายุทอร์นาโดแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ให้เราเข้าไปหมอบอยู่ใต้ที่โต๊ะที่มันแข็งแรงที่สุดใช่ไหมคะอันนี้ก็คือบอกแบบบอกหลานว่าให้ประคองสติแล้วก็หาโต๊ะที่อยู่ในคอนโดอะค่ะ ให้เข้าไปหมอบกันตรงนั้นก่อน2คนพี่น้องจริงๆแล้วเมื่อวานนะคะคนหนึ่งเขาก็จะเป็นนักศึกษาคนหนึ่งเขาก็จะเป็นทำงานประจำปกติเขา2คนก็จะออกจาก คอนโดตลอดเลย อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาทักทายค่ะ แล้วก็ปกติเขาก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ด้วยความโชคดีก็คือ1คนไม่เข้าออฟฟิศ1คนก็คือไม่ไปมหาลัย โทรไปก็คือรับสายแล้วอยู่ด้วยกัน แล้วก็ได้ตั้งสติแล้วก็พาตัวเองเนี่ยค่ะลงมาจาก บริเวณตึก 28 ชั้นนะคะ <chuckles> หลานหญิงนี่คือแบบวิ่งประมาณ 3 นาทีตอนนั้นลงทางบันไดหนีไฟอะค่ะ แต่ว่าณตอนนั้นนี่คือแบบกลัวมาก <chuckles> หญิงเองเป็นคนแค่ดูแบบคอลวิคือแบบคุยวิดีโอคอลอะค่ะกับหลานนะคะ คือ
อับหลานค่ะ
คุยวิดีโอคอลกัน อย่าให้วางสาย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นห่วง แล้วก็ตระหนกตกใจ แล้วก็เด็กก็ลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็อยู่ข้างล่างคอนโดจนแบบเขาแจ้ง
คันเจ
เขาแจ้งว่าปลอดภัยอะไรแบบนี้
จริง
แล้วก็ค่อย
ชื่อ
ตรงนี้ครับ แล้วค่อยได้กว่าจะได้ขึ้นนะคะ ลงมาประมาณบ่ายโมงกว่า จะได้กลับขึ้นกว่าเขาตรวจสอบคอนโดอะไรเสร็จก็เมื่อคืนก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ คือแบบคนที่เจอแผ่นดินไหวจริงๆนี่คือเขาก็แบบ กลับมาถึงเขาก็บอกว่าแบบหน้าเขามันเวียนหัวโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะ หญิงเองนี่เมื่อคืนคือ panic มากทั้งคืนแบบนอนไม่หลับเลยเป็นห่วง
มีตัวไหม
แล้วก็แบบเข้าหาดูแบบเข้าดู Google แล้วว่าการดูแลตัวเองหลังจากที่เจอแผ่นดินไหวอะไรแบบเนี้ย หญิงว่าแบบ เราควร คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่าง
เพราะลงไปอยู่ลึกมากอ่ะ
อ๋อ Hello from Indonesia. Hello, how are you today?
มันลึกมาก
อ๋อ วันนี้อากาศสดใสค่ะ
มันลงไปอยู่ลึก
อะไรนะลูก
ไปท่า
ครับลูก
ลงไปอยู่ในลึก
แล้วก็
ลึกไหม
พอดีแล้ว แล้วก็หลานที่ว่ามีเพื่อนอยู่ประเทศไต้หวันกับญี่ปุ่นอะค่ะ ทักมาบอกว่าเป็นแบบทำไมเมืองไทย ตอนนี้แผ่นดินไหวนะ พวกเธอรู้หรือยัง จริงๆแล้วคือเราเป็นคนไทยแท้ๆที่อยู่ในสภาวะที่เป็นแผ่นดินไหวนะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าลักษณะการแจ้งเตือนให้ทุกคนอยู่ใน เขาเรียกว่าดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองณเกิดเหตุการณ์แบบนั้นน่ะค่ะ คือแบบ คือไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าเหมือนเมื่อวานนี้ก็คือพยายามที่จะเช็กข่าวอยู่ตลอด เพราะว่ากลัว After Shock ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็โชคดีค่ะที่แบบ ที่คนแบบหลายๆคนได้สูญเสียแค่นี้ เอาเป็นว่าขอขอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยที่ว่าคุ้มครองดูแลทุกคน แล้วก็มีแค่แบบไม่กี่คนนะคะที่ได้รับบาดเจ็บแบบนี้ แต่ว่าก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือขอบคุณนะคะที่แบบเราเจอเหตุการณ์ร้ายๆแล้วเราก็ผ่านกันมาได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้ก็ขอแบบอย่าให้มัน <chuckles> เกิดกับทุกๆคนบนโลกใบนี้เลยนะคะ <chuckles> How are you today? I'm fine, thank you ค่ะ แล้วก็ Hello from Indonesia อันนี้ I'm from Thailand นะคะ ก็สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่กดถูกใจไลค์ 3 ท่าน แล้วก็เข้ามารับชมทั้งหมด 5 ท่านนะคะ วันนี้ก็คุยกันเรื่อง ดูแลตัวเองกันหลังจากที่เจอแผ่นดินไหวกันแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการกันค่ะว่าเราจะเปลี่ยนกระถางพริกกันแบบไหน เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนะคะ สลับกล้องนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูพริกกันค่ะ ชิลลี่
ชิลลี่ ลิลลี่
นี่ค่ะ วันนี้กำลังจะทำการเปลี่ยนกล้อง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะคะ จะให้เพื่อนๆดูว่าอันนี้คือเมล็ดถั่วพลูนะคะ ที่ได้ปลูกเอาไว้วันนั้น นี่ค่ะ ถั่วพลูนะคะ อันนี้ที่เขาเริ่มโตแล้วค่ะ
สกปรก
นี่ค่ะ วันนี้จะเปลี่ยนกระถางพริก
ไม่เล่นแล้วครับหนูอยากอาบน้ำแล้วครับ
อาบน้ำแล้วเหรอลูก เดี๋ยว
ได้ค่ะ
รอแม่แป๊บนึงได้ไหมลูก
ก็ได้ค่ะ
แม่ทำพริกแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แม่ขอดู แม่ขอ
เราจะไปอาบน้ำนะครับ
เดี๋ยวก่อนได้ไหมล่ะแล้ว
ได้ค่ะ
อันนี้หน้าพริกค่ะ
แม่ไป อาบน้ำก่อน
นี่ก็คือพริกที่หญิงได้เพาะ
เจ้า
เอาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ วันนี้ก็จะย้ายตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ น้องวิทย์ครับ
ค่ะ
อันนี้คือหญ้านะคะ ไม่ใช่ต้นพริก ถอนหญ้าทิ้งก่อนนะคะ อันนี้พริกตรงนี้หญิงเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะคะ พริกตรงนี้ เมล็ดพันธุ์ที่ว่าปลูกในแปลงของหญิงเอง แล้วก็นำมาเพาะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็งอกนะคะ แต่ว่าหอยทากค่ะ อันนี้คือเจ้าหอยทากเด็ดไปแล้ว นี่ค่ะ พื้นที่นี้นะคะ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง เพราะว่าขาตั้งกล้องของหญิงเนี่ยมันซื้อตอนสมัยแรกๆอะค่ะ แล้วก็ขาตั้งเขาก็จะไม่สามารถที่จะปรับแนวต่างๆได้ แต่ก็อันนี้ยัง แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ สวัสดีนะคะ ผู้เข้ารับชม 7 ท่านนะคะ อันนี้คือวันนี้เช้านี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ สถานการณ์ยังปกติอยู่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชะเง้อดูลูกแป๊บนึงนะคะ น้องฤทธิ์ครับ เดี๋ยว อันนี้เป็น watercress นะคะ watercress ค่ะตรงนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวหญิงก็จะมา ทำการไลฟ์เพิ่มนะคะ เพราะว่าพอดี หญิงเนี่ยทำงานประจำด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เด็กกำลังจะไปอาบน้ำเนี่ยก็คือเด็กจะไปอาบน้ำในอ่างค่ะ แล้วก็เลยต้องไปดูแล เดี๋ยวพามาดูอันนี้ อันนี้จะเป็นพริกนะคะ วันนี้ตอนแรกคิดว่าจะพาพริกที่ว่าย้ายเมื่อตอนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ อันนี้พริกนะคะ ย้ายตอนอาทิตย์ที่แล้วว่าจะโดนแดดแค่ไม่กี่ชั่วโมงน่าจะไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ เหี่ยวเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่ายังไงก็เราก็จะต้องทดลองทดสอบไปนะคะว่า เขาจะทนกับแสงแดดได้แค่ไหน เพราะว่า ถ้าต้นไม้ไม่โดนแสงเลยเขาก็จะโตช้า อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวของหญิงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเมล็ดถั่วฝักยาวที่งอกเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่งอก แต่ว่าน้องเอารากงอก แล้วก็เอารากโผล่ขึ้นมาบนดินค่ะ แทนที่จะเอาใบเลี้ยง แล้วก็อันนั้นออกมา เนี่ยเพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ อันนี้คือการงอกที่ลักษณะที่แบบ เขาเรียกว่าผิดลักษณะของการงอก ทั้งๆที่เขาเป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ เขาควรจะงอกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็คือต้นนี้เราก็เสียเมล็ดพันธุ์ไปหนึ่งเมล็ดนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวนี้หญิงซื้อเมล็ดพันธุ์เป็นซองมานะคะ แล้วก็ปลูกค่ะ แล้วส่วนกระเจี๊ยบ อันนี้คือกระเจี๊ยบเขียว นี่ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนี้ก็จะปลูกลงกระถางไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือส่วนที่เหลือจากกระถางว่าจะพากลับไปบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในอาทิตย์หน้าที่จะกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาเพื่อนๆมาดูดอกทานากอน ชื่อเป็นภาษาฝรั่งมาก ทานากอน flower นี่นะคะ มีลักษณะเหมือนดอกดาวเรืองเลยค่ะ กลิ่นความอร่อยนี้ก็คือแบบ หอม ทานและสดชื่นมาก ดอกสามารถทานได้นะคะ ย้อนกลับนะคะพอดีร้อน อันนี้บ้านหญิงเรียกต้นมิ้น สเปียร์มิ้นหรือว่ามิ้นหญิงไม่มั่นใจแต่ว่าที่ซื้อต้นพันธุ์มาน้องก็บอกว่าต้นมิ้นค่ะ แต่ว่ากลิ่นก็นั่นแหละค่ะ เพื่อความสดชื่น วันนี้จะเที่ยงแล้ว แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก วันนี้ร้อนอบอ้าวมากค่ะ อบอ้าวแบบ เหมือนที่กรมอุตุแจ้งเตือนว่าจะมีพายุเข้าในระยะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะพามาดูต้นมะเขือพวงก่อน อยากให้ดูไฮไลท์นิดนึงค่ะ อันนี้มะเขือพวง หญิงแค่ทดลอง เขาเรียกว่าทดลองโน้มกิ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาเยอะมาก แตกลำต้นนะคะ มี 1 2 3 4 แล้วก็ต้นเดิมของเขาเป็น 5 ต้นในต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีการโน้มกิ่งแบบเนี้ยไปใช้ได้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
แม่
ครับลูก
อาบน้ำ
โอเคครับลูก น้องเปิดก่อนได้ไหมลูก เดี๋ยวแม่ขอเวลาอีก2นาทีได้ไหมครับ
แม่ครับรักมันอยู่ล่างอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูอันนี้นิดนึง วันนี้ตอนแรกว่าจะพาเพื่อนๆไป เพื่อที่จะ อันนี้คือต้นผักไดโนเคลค่ะ ต้นเขาจะสูง และทีนี้หญิงก็โน้มกิ่งค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะมีรากงอกมาแล้ว
ขอใส่ทะเรียนเล็กมาหน่อยได้ไหม
เพราะว่า เขา แข็งแรงมาก
เอาชั้นมา
อะไรนะลูก
ใส่ทะเรียนเล็ก
ได้ หนูเดินมาหยิบเองได้ไหมครับ เดี๋ยวแม่หยิบให้ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบของให้เด็กแป๊บนึงนะคะ
เรียนได้ชื่อว่าเราเล็ก
โอเคค่ะ แค่นี้นะ โอเค
ชื่อติดตาม
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้อากาศร้อนมาก
มันไม่
อันนี้คือพริกค่ะ พริกในเข่งค่ะ มี3ต้น แล้วตอนนี้ก็แตก แล้วมีอาการบ้าใบมาก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ เพื่อนๆรู้จักดอกอัญชันกันหรือเปล่าคะ ที่ร่มค่ะ นี่คือดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันนะคะ อันนี้จริงๆแล้วปลูกง่ายมากเลยนะคะ ดอกอัญชัน แล้วก็ทนแล้งมาก เพื่อนๆพอทราบไหมคะว่าถั่ว เขียวแบบเนี้ย ฝักใบสีเขียว เขาทานได้หรือเปล่า ค่ะ อัปเดตค่ะ อาทิตย์ที่แล้วที่ปลูก ตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวมาก
Run away, do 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 do. Run away, do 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 do.
ร้อนมากค่ะ
Run away, do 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 do.
อันนี้ช่วงอากาศร้อนอบอ้าว มาก เดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อน เดี๋ยวถ้ายังไง หญิงจะน่าจะไลฟ์อีกช่วงน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะไปแบบจัดการเด็กน้อยก่อนนะคะ ตอนนี้จะไปพาเด็กน้อยเพื่อที่จะอาบน้ำ แล้วก็ทานข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณการกดถูกใจนะคะ ทั้งหมด ทั้ง 4 ท่านที่อยู่ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าไลฟ์ใหม่รอบหน้าเดี๋ยวก็จะ ขออนุญาตเข้ามารับชมอีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วค่อยเจอกัน ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีพลัง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไหวนะ